ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำในวันอังคารที่ 2 เดือนที่ 12 ในหัวข้อเรื่อง จงรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคง และด้วยความชื่นชมยินดี และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อที่ 58 ฉะนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงมั่นคงอยู่ อย่าหวั่นไหว จงทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์ทุกเวลา ท่านทั้งหลายพึงรู้ว่าในองค์พระผู้เป็นเจ้า การตรากตรำของท่านจะไม่ไร้ประโยชน์ พี่น้องครับ ชีวิตคริสเตียนของเราไม่ใช่เกม แต่เป็นเรื่องจริงจัง และตั้งอยู่บนหลักการฝ่ายวิญญาณ เรากำลังดำเนินอยู่ในชีวิตฝ่ายวิญญาณอย่างแท้จริง การถูกรับขึ้นสู่สวรรค์ของคริสตจักรใกล้เข้ามาแล้วในวันนี้มากกว่าที่เคย ดังนั้น ทุกวันคุณต้องปลุกเร้าจิตใจที่บริสุทธิ์ สำรวจตนเอง และตรวจสอบให้แน่ใจว่าชีวิตของคุณในฐานะคริสเตียนเป็นไปตามที่พระคำได้กล่าวไว้ จงจดจ่ออยู่กับพระคำ พระคัมภีร์กล่าวว่า อย่าหันเหจากธรรมบัญญัตินั้นไปทางขวาหรือทางซ้าย เพื่อเจ้าจะได้รับความสำเร็จอย่างดีในทุกแห่งที่เจ้าไป โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 7 จงให้พระคำครอบครองเหนือจิตใจของคุณ และเหนือวิญญาณของคุณ เหนือความคิดของคุณ และเหนือความคิดเห็นของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระคำเป็นโคมส่องเท้า และเป็นความสว่างส่องทางของคุณ สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 เมื่อเดินทางผ่านตรอกมืด คุณใช้ตะเกียงส่องสว่างเส้นทางของคุณ นั่นคือพระคำ พระองค์ทรงชี้ทางแห่งชีวิต และทรงนำคุณให้อยู่ในวิถีแห่งความชอบธรรม 2 เทสะโลนิกาบทที่ 2 ข้อที่ 3 เตือนว่า เพราะว่าวันนั้นจะไม่มาถึงจนกว่าจะมีการกบฏเสียก่อน จากนั้นในมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 12 พระอาจารย์ตรัสว่าความรักของคนจำนวนมากจะเยือกเย็นลง เพราะความอธรรมแผ่กว้างออกไป ดังนั้นจงรักษาความรักที่มีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าให้มั่นคง อย่าให้สิ่งใดมาทำลายความเชื่อและความกระตือรือร้นในเรื่องฝ่ายวิญญาณของคุณ จะต้องมีความแตกต่างระหว่างผู้ที่รักองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง และรับใช้พระองค์อย่างถูกต้องกับผู้ที่ได้เป็นอย่างนั้น คุณจำเป็นต้องระวังตัวเอง จงระวังใจของคุณ จงปกป้องวิญญาณของคุณ จงดำเนินชีวิตในความรัก เพราะพระองค์ตรัสไว้ในยอห์นบทที่ 13 ข้อที่ 35 ว่า ถ้าท่านรักกันและกัน ดังนี้แหละ ทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ชีวิตคริสเตียนคือการเดินทาง ทุกวันคือวันใหม่แห่งการดำเนินชีวิตในความรัก ทุกวันคือวันใหม่แห่งการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี ทุกวันคือวันใหม่แห่งการดำเนินชีวิตในความสว่าง เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงสถิตในความสว่าง 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 7 ทุกวันคือวันใหม่ที่จะเกิดผลแห่งความชอบธรรม และการสำแดงพระราชกิจแห่งความชอบธรรม ดังนั้นจงทำให้ทุกวันมีความหมายโดยการรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างมั่นคงและด้วยความชื่นชมยินดี ให้เรากล่าวคำอธิษฐาน ร่วมกันนะครับ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับเกียรติที่ได้รู้จัก และรับใช้พระองค์ และสำหรับสิทธิพิเศษ และพระพรที่ได้ถูกเรียกโดยพระนามของพระองค์ ข้าพระองค์ยังคงมั่นคง กระตือรือร้น และไม่หวั่นไหว ทำงานขององค์พระผู้เป็นเจ้าให้บริบูรณ์เสมอ ความรักของข้าพระองค์ ที่มีต่อพระองค์ เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่ข้าพระองค์รับใช้พระองค์ด้วยหัวใจที่ชื่นชมยินดี เปี่ยมด้วยความปรารถนา และเป้าหมาย ข้าพระองค์ส่องสว่างอย่างเจิดจ้า ในวาระสุดท้ายนี้ ด้วยการสำแดงพระสิริ ของพระองค์ และสำแดงความชอบธรรมของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์